คลิปนี้เป็นคลิปที่ให้ไพ่เล่าเรื่อง นะคะ รับดูดวงส่วนตัว รับดูดวงส่วนตัว ค่าครู 999 บาท เช็คดวงชะตาส่วนตัวของคุณแบบละเอียด มาที่ ขอข้อมูลเดี๋ยว ใน คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลย ทักมาแล้วเดี๋ยวหมอดูตอบกลับให้ทิ้งเอาไว้ ถ้ามีดวงสัมพันธ์กันว่าจะได้ ดูดวงให้ก็จะหมอดูก็คงจะต้องได้เจอคลิปในเร็ววันนะคะ จะต้องเจอคอมเมนต์นะคะ ในรวดเร็วและจะตอบกลับได้รวดเร็วให้มากที่สุด ตัวตนหมอดูจะดูแบบนี้นะคะ อันนี้วันนี้จะดูแบบคลิปที่เล่าเรื่องวันนี้ที่คนที่เข้ามาดูวันนี้ไพ่จะบอกอะไรนะคะ อันนี้เป็นดูดวงโดยรวม การเงินการงานความรัก 3 อย่าง นะคะ รอบดวงชะตาของคุณที่เข้ามาฟังนี้ทั้งหมดได้เลย ตัวตน เป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบทำบุญทำทาน ชอบทำบุญทำทาน ตัวตนเป็นคนชอบทำบุญทำทาน เป็นคนหมั่นขยันทำบุญทำทาน เป็นคนมีบุญมาก ตำแหน่งตัวตนเป็นคนแบบนี้ หมอดูจะดูแบบนี้เลยนะคะ ถ้าสมมติใครเข้ามาดูดวงส่วนตัว อันนี้คือการเช็คดวงชะตาแบบละเอียดรอบด้าน แล้ววันนี้หมอดูเปิดตอนนี้เปิดไพ่ทั้งหมดนี้ก็คือว่าดูดวงชะตารอบด้านอยู่แล้ว ก็คือให้กับคนที่เข้ามาฟังได้เลยนะ เพื่อที่ไป ฟังสิ่งเอาไปปรับนำไปใช้ได้นะคะ สิ่งแวดล้อมตอนนี้ สิ่งแวดล้อมของตอนนี้เป็น เหมือนไพ่สื่อว่าอย่าฟุ้งซ่าน หรือสิ่งที่ร้องขอ อะไรไปอย่างเงี้ย สิ่งแวดล้อมตอนเนี้ย เหมือนคุณ ตอนนี้มีอยู่ในช่วง ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงเพ้อฝัน ไม่ค่อยอยู่กับความเป็นจริง ต้องลดอาการเพ้อฝัน ลดอาการ ให้อยู่กับความเป็นจริง ในช่วงนี้มีการเพ้อฝัน ฝันกลางวันมากเกินไป อิ่มนอนฝันดีอะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้พื้นฐานดวงต่อมาเป็นพื้นฐานดวงของครอบครัว อันนี้ครอบครัวชะตาของคุณดวงครอบครัวพื้นฐานทางสายเลือดของคุณเป็นอย่างไร คุณ คุณกับครอบครัวเป็นอย่างไร มีเป็นพ่อแม่ที่เป็นพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นพ่อแม่ที่ ถ้าเขาเลี้ยงเดียวคนเดียวจะเป็นพ่อก็ได้หรือแม่ก็ได้ แต่เขาจะเลี้ยงคุณให้อบอุ่น เขาเป็นได้ทั้งพ่อและแม่ มีความอบอุ่นเข้มแข็ง โดยทำให้คุณแม่แบบว่าไม่รู้สึกขาดแคลนเลย แล้วแถมว่าคุณก็ภูมิใจในสิ่งที่เขาเลี้ยงคุณมาด้วยซ้ำ แล้วก็ตำแหน่งของคนที่เข้ามาฟังนี้ ดวงต่อมาพื้นฐาน โชคชะตาเกี่ยวกับความรัก ความรักคู่ครองของคุณ อยู่ตอนนี้เหมือน อดทนรอคอยให้สถานการณ์ดีขึ้น มีการทะเลาะกันก่อนหน้านี้ แล้วมันจะดีขึ้น ก็คือมันกำลังกอบกู้ความดีขึ้นมาในเรื่องของความรัก แต่ต้องใช้เวลาคุณอยู่ในสถานการณ์อึดอัดรอคอยแบบนี้ ไพ่8ดาบก็จะต้องอดทนรอ แล้วก็เดี๋ยวมันจะดีขึ้นในเร็วๆนี้ในไม่ช้านี้ อย่าเพิ่งโต้เถียงกัน อึดอัดรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนรัก จะได้สมหวัง แต่ต้องใช้เวลามา เป็นบทพิสูจน์ บนหัวคุณคิดอะไร บนหัวคุณไพ่ใบนี้บอกว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ นักธุรกิจนะ ให้ลงทุนหุ้นอะไรเงี้ย ทำอะไรเงี้ย ประสบความสำเร็จให้ลงทุนลงหุ้น อะไรทำเลย ถ้าจะทำเกี่ยวกับการเงิน ที่มองหา ลงทุนหุ้นหวยอะไรต่างๆ จะประสบความสำเร็จค่ะ ได้เงินก้อน แทงหวยแทงหุ้นอะไรเงี้ย ได้ชนะแน่นอน อนาคตตำแหน่งใบนี้ของคุณได้ตำแหน่งอนาคต อึดอัด เครียด ไม่กลัว ไม่กล้ากังวล ทั้งๆที่สถานการณ์ดีเข้ามาแล้ว แต่ไม่กล้าที่จะลงมือ รับมัน นั่นเองก็คือไพ่พลังงานตรงนี้ก็คือเล่นหวยเล่นหุ้นก็ให้เล่นเลย ให้กล้าเล่น แล้วก็ไพ่สรุปตรงนี้ เป็นไพ่ The Star The Star แปลว่าความสุข ความชนะ ความที่แบบ มองขาดได้เงินก้อนได้เงินเยอะ เงินโปรยมาจากฟ้าประสบความสำเร็จในดวงนี้ของคุณ คนที่เข้ามาฟังนี้เป็นทุกใบเลยเป็นของคุณ แล้วทีนี้ในใจของคุณคิดอะไร ในใจของคุณเศร้าเหงาหงอย คือผิดหวังมาก ก็เป็นเงาตามตัว แล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีอาการของ ไม่กล้าที่จะให้หัน ไพ่บอกว่าให้หัน อย่าเศร้า ให้หันมาอยู่กับปัจจุบันแล้วก็อนาคต ที่ถ้วยที่ตั้งอยู่ ไอ้ที่เคยผิดหวังมากแล้วเสียใจมากอะ มันเป็นเพราะเราเป็นแบบนี้ เราเลยเศร้านะ ไม่ต้องไปเศร้าต่อไป แล้วก็สถานที่ทำงานบ่งบอกว่า สี่เหรียญสถานที่ทำงานดี สถานที่ทำงานดี แล้วก็ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวย ดี แล้วก็ ไม่มี ปัญหาอะไรแน่นอนเนาะ รู้สึกว่าดีดีมากๆด้วย แล้วก็ครูดีแล้วอะ สถานที่ทำงานคือดีแล้วนะ บอกเลย คนที่เข้ามาฟังดวง นี้ คลิปนี้ แล้วก็แนวทางแก้ไขตอนนี้คุณอยู่ในช่วงที่แนวทางแก้ไขเหรอ คุณต้องการแก้ไข หรือคุณน่ะแบบจะได้เงินก้อน คุณจะได้เงินก้อน จะได้เงินก้อนที่เป็นก้อนโตนะ จะได้เงินก้อนสำเร็จ คุณจะสำเร็จ คนที่เข้ามาฟังจะได้สำเร็จทางด้านการเงิน เป็นเงินก้อน มีดวง มีโชค มีลาภ ทางด้านการเงิน มีดวง มีโชค มีลาภ เงินจะวิ่งเข้ามาหาคุณได้สำเร็จมากๆเลย นั่นแหละค่ะ ถ้าฟังทุกตำแหน่งในดวงของคุณแล้วอ่ะ บทสรุปก็คือ ตัวตน เพราะไพ่ในนี้จะบอกอดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคต ให้คุณ อันนี้คือตอนที่หมอดูอ่านไปคือ อดีตและปัจจุบันขอให้ใจคุณอะรับฟังไปแล้วก็แยกแยะเอาว่าอันไหนอดีต อันไหนปัจจุบัน อันไหนอนาคตที่กำลังจะเจอ แต่แน่นอนอดีตกับปัจจุบันมันจะรวมกันนะ แต่อนาคตนะ ก็คือว่าปัจจุบันกับอนาคต ก็คือคุณก็คือจะให้กล้าที่จะลงทุนนะ จะได้เงินก้อน จะได้ความสำเร็จ ไอ้ที่เศร้าเสียใจไปในใจนะ อย่าเคยล้มเหลวอะไร เคยผิดหวังเป็นเงาตามตัวนะ ให้เลิกเศร้าซะ แล้วหรือความเศร้าในใจนี้มันจะหายเป็นปลิดทิ้งนะ เพราะว่าบนหัวคุณเนี่ยเหมือนจะได้ คุณคิดน้อยอกน้อยใจนะ หรือถ้าเป็นทางด้านเรื่องความรัก คุณเป็นแม่บ้านแม่เรือนเศร้าอกเศร้าใจนะ แล้วก็เหมือนจะพบเจอคู่ค่ะ คู่จะเดินทางมา แล้วก็คู่ที่ เก่าๆที่อดทนรอคอยปิดหูปิดตาเลิกลากันไปนะ ก็เหมือนว่า เหมือนจะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งหนึ่ง โดยการที่คุณเนี่ยให้อภัย คุณมีการให้อภัยเขานั่นเองไปแล้ว คุณถึงได้กลับมา มีความสุขกับเขา อย่าไปคิดน้อยใจหรือเนี่ย ตอนนี้คุณก็มองข้ามแล้วว่าคุณก็ไม่น้อยใจแล้ว แต่คุณยังไม่กล้ารับความสุขจากเขา ให้คุณรับความสุขจากเขาได้เลย คุณจะเป็นดาวเดอะสตาร์ ก็คือปัญหาทางด้านความรักก็จะไม่มี อะไรอดีตเคยที่ผิดหวังก็คือมันจะหมดไป มันจะบังเกิดกับความสุขกับความรักของคุณ ที่เขาอึดอัดรอคอยอยู่นี่เอง จะประสบความสำเร็จทางด้านความรัก เขาจะนำความรักมาให้ มั่นคง เป็นความรักที่มั่นคงนะ ถึงขั้นแต่งงานกันเลยนะ หรือแต่งงานกันไปแล้ว หรือ เป็นใบนี้ เป็นความรักที่มั่นคงแน่นอน พัฒนามั่นคง เป็นรักเลยอะ เป็นรักที่มั่นคงกับคุณ เขามีความรักมั่นคงอะ กับคุณแน่นอนค่ะ